อันนั้นเดียว อ่าให้ติดก่อน
เลยครับ
อ่า นั่งเลยครับ
เอาต่อไปก็ตั้งใจกราบพระรับศีลพร้อมกันเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
พุทธังปูเชมะ
พุทธังปูเชมะ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
ธัมมังปูเชมะ
ธัมมังปูเชมะ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
สังฆังปูเชมะ
สังฆังปูเชมะ
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุมยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณาทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ทุติยมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณาทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตติยมปิมะยังพันเต ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
สาธุอุปาสะอามะพันเต
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปะทานิ สีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ ครับต่อไปก็ จุดเทียนขันบูชาธรรม นะแอดก็ได้
อ่าจุดตรงนี้เลย
จุดต้นเลยก็ได้ ครับต่อไปก็ตั้งใจถวายขันบูชาธรรมพร้อมกันเลยนะครับ ตั้งนะโมพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธบูชา มหาเตชวันโต ธัมมบูชา มหาปัญญวันโต สังฆบูชา มหาโภควโห ติโลกนาทัง อภิปูชยามะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อิทังโขพันเต วัตถุทานัง สัปริวารภูตัง อัมเหหิ สุทินัง วัตเมธานัง
านัง
ปัจจยทานัง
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 ปริสุทธิทานัง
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 อาสวะ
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 ขยาวหัง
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 นิพพานังโห
นิพพานังโห
ตุ สาธุพรัมมาจโลกาธิปติสหัมปติกัตอัญชลีอัญชิวรังอยาจาทา สันติทัสตาปรัตกชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะทัง นิมนต์นะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มาตาปิตุอุปัฏฐานัง ปุตตะทารัสสะสังขโห อนาคุลาจะกัมมันตา เอตัมมัง คะละมุตตะมันติอิอิ ขอเจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลาย ณ โอกาสบัดนี้ อาตมาภาพ จะได้แสดงธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อชี้ธรรมสว่างใจ เพื่อชี้ความเป็นไปแห่งมงคลธรรมทั้งหลาย ที่พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงไว้ ให้เป็นหลักปฏิบัติแก่เราเหล่าพุทธบริษัททั้งหลาย อันจะได้นำไปเป็นหลักปฏิบัติเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคล แก่ชีวิตของตนเองและครอบครัวต่อไป นอกจากนี้หลักธรรมบางอย่างนั้นยังมีความเป็นมงคลส่งไปถึงในภายภาคหน้าได้ด้วย และเมื่อมีการสั่งสมบ่อยๆ ย่อมเป็นปัจจัยให้เข้าใจถึงการบรรลุธรรมได้ในที่สุด ซึ่งคนส่วนใหญ่ยังไม่เข้าใจในเรื่องนี้ พอเป็นเครื่องประดับสติปัญญาแก่ท่านสาธุชนทั้งหลาย เท่าที่เวลาอันสั้นๆเล็กน้อยนี้ จะเอื้อประโยชน์ให้ตามสมควรสืบต่อไป พระธรรมเทศนาที่จะแสดงในวันนี้ได้แก่ เรื่องมงคลธรรมมงคลชีวิตข้อที่สิบสอง คือปุตตัสสะ สังขโห การชุบเลี้ยงบุตรธิดาให้เป็นดี เป็นคนดีเป็นมงคลในชีวิต เพื่อให้เราเหล่าท่านทั้งหลายได้ทราบถึงหลักการในการชุบเลี้ยงบุตรธิดาของตนให้เจริญเติบโตมาอย่างมีคุณภาพ มิใช่เติบโตมา ก็กินอาหารเพียงอย่างเดียวเหมือนสัตว์อื่นทั่วไป เพราะว่ามนุษย์นั้นมีอาหารที่ต้องบริโภคหลายอย่าง จึงจะเติบโตมาเป็นมนุษย์อย่างสมบูรณ์แบบได้ ตามชื่อที่เรียกว่ามนุษย์ ซึ่งแปลว่าจิตใจสูง เพราะเหตุผลข้อนี้เองมนุษย์เราจึงมีขีดความสามารถสูงกว่าสัตว์อื่น ท่านสาธุชนทั้งหลาย มนุษย์ในยุคปัจจุบันนี้ นับว่ามีความเจริญกว่าคนในยุคโบราณมาก มีเทคโนโลยีหลายอย่างเกิดขึ้น ซึ่งหากหลงรักหลงทนุถนอมจนทำให้เด็กนั้นถูกตามใจจนไม่อาจจะกลับคืนได้กลายเป็นนิสัยที่ถูกตามใจมาตั้งแต่เด็ก แล้วในที่สุดก็เสียผู้คนไป เสียผู้เสียคนไป เมื่อถึงตอนนั้นก็มาร้องโอดครวญว่าลูกไม่ดี ลูกเกิดมาล้างผลาญพ่อแม่ ไม่เชื่อฟังพ่อแม่ หรือบางคนเป็นเอามาก ถึงขั้นทำร้ายพ่อแม่ เวลาที่ขอเงินทองไม่ได้ บางรายก็ถูกทอดทิ้งในยามชรา ท่านสาธุชนทั้งหลาย ภาษิตของคนโบราณเราว่า รักวัวให้ผูก รักลูกให้ตีนั้น ยังมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ คือถ้าใครเลี้ยงดูลูกมา ด้วยการอบรมพร่ำสอนอยู่เป็นประจำ หรือบางครั้งก็มีการลงไม้ลงมือบ้าง เพื่อให้เข็ดหลาบ ลูกคนนั้นก็จะอยู่ในโอวาทของพ่อแม่ และก็ทำการศึกษาเล่าเรียนไปจนจบตามที่พ่อแม่จะมีปัญญาส่งให้เล่าเรียน แต่สำหรับบางคนนั้นที่ถูกตามใจมาตั้งแต่เด็กนั้น จะเป็นเพราะพ่อแม่ตามใจ หรือด้วยพ่อแม่ไม่ได้อบรมบ่มนิสัยก็ตาม ในที่สุดก็เสียคนไปเพราะคบเพื่อนไม่ดีบ้าง กลายเป็นเด็กติดสิ่งเสพติดมึนเมาบ้าง ไร้การศึกษาพัฒนา ศักยภาพไม่ได้ก็มีมากมาย เมื่อเป็นเช่นนี้ บ้านหลังใดก็ตามที่ได้เด็กประเภทนี้มาเกิดด้วย ก็ถือว่าเป็นความโชคร้ายของบ้านนั้น พระพุทธเจ้าทรงเรียกบุตรประเภทนี้ว่า อวชาตบุตร คือลูกที่เกิดมาล้างผลาญพ่อแม่ ลูกที่ฉุดพ่อแม่ให้ตกนรกด้วย เกิดมาต่ำช้ากว่าพ่อแม่ไม่สามารถเป็นที่พึ่งแก่พ่อแม่ได้ ในเรื่องเกี่ยวกับบุตรธิดานี้ พระพุทธองค์ทรงสอนว่า เด็กนั้นเปรียบเสมือนผ้าขาว ที่เราจะเอาสีอะไรก็ตามไปย้อม ให้เด็กกลายเป็นสีนั้นไป มันจะติดได้ง่าย ซึ่งยังทรมานอีกด้วย เพราะเป็นผ้าบริสุทธิ์ มนุษย์นั้นก็เช่นเดียวกัน ตั้งแต่เด็กยังมีจิตบริสุทธิ์อยู่ เรียกว่ายังมีจิตประภัสสรอยู่ ยังขาวสะอาดอยู่ เมื่อแปดเปื้อนด้วยสิ่งใดแล้วก็ยากที่จะล้างออกได้ ดังนั้นพ่อแม่ที่ฉลาดจะต้องคอยบอกลูกเล็กๆอยู่ตลอดว่า นั่นอะไร นี่อะไร อะไรที่ลูกจำจากคนอื่นมาที่ไม่ดี พ่อแม่ต้องรีบแก้ไข บอกว่านั่นไม่ดี ห้ามทำอีก ห้ามพูดอีก ถ้าไม่เชื่อก็ต้องลงโทษพอให้เข็ดหลาบ เพื่อที่เขาจะได้ไม่นำสิ่งนั้นติดเป็นนิสัยของเขาไปด้วยในเวลาเติบโตแล้ว ในเรื่องนี้พระพุทธองค์ทรงอุปมาให้ฟัง สมมุติว่าลูกเล็กๆของเรานั้นไปกลืนกินก้อนหิน แล้วติดลงไปในลำคอ ทั้งๆที่รู้ว่าถ้าเราล้วงมือเข้าไปดึงก้อนหินนั้นออกมานั้น ลูกจะต้องเจ็บและร้องดังกว่าเดิม ถ้าพ่อแม่กลัวลูกเจ็บปล่อยไว้เช่นนั้น ลูกอาจทรมานไปเป็นเวลานาน และในที่สุดอาจเสียชีวิตได้เพราะหินก้อนนั้นติดคอ แต่ถ้าพ่อแม่คนใดสงสารลูกตนและต้องการเอาก้อนหินออกจากลำคอลูก แล้วตัดสินใจล้วงนิ้วมือลงไป ดึงเอาก้อนหินนั้นออกมา แม้ว่าลูกจะร้องเพราะเจ็บขณะที่กำลังเอาก้อนหินออก ก็ไม่ต้องสนใจเพราะดึงก้อนหินออกนั้นมาเช่นนี้เด็กนั้นก็จะเจ็บในระยะเวลาสั้นๆ และหายเป็นปกติได้ แล้วปลอดภัยในที่สุด การเลี้ยงเด็กตัวเล็กๆก็เช่นเดียวกัน หน้าที่ของพ่อแม่ไม่ใช่มีเพียงการป้อนอาหารให้กิน เพื่อให้เด็กเจริญเติบโตเท่านั้น เพราะในตัวเด็กนั้นยังต้องการอาหารอีกหลายอย่าง ที่ไม่ใช่มีเพียงอาหารทางกายอย่างเดียว แต่ยังมีอาหารทางอารมณ์ ทางสมอง ทางความคิด และทางจิตใจอีกด้วย ที่เด็กต้องรอรับพ่อแม่จะป้อนให้ ซึ่งถ้าพ่อแม่ผู้ใดไม่เข้าใจหลักการข้อนี้ เด็กที่โตมาจะมีเพียงร่างกายเท่านั้นที่เจริญเติบโต แต่สภาพร่างกายความคิดอย่างอื่นจะบกพร่องพิกลพิการไป ดังที่เราได้เห็นกันอยู่ว่า เด็กบางคนนั้นนิสัยดีว่านอนสอนง่าย เด็กบางคนนั้นก้าวร้าวว่ายากสอนยาก ดื้อรั้น เด็กบางคนไม่กล้าแสดงออก เด็กบางคนฉลาดหัวไว แต่บางคนโง่หัวสมองช้า สิ่งเหล่านี้ล้วนมีสาเหตุหลักมาจากการป้อนอาหารให้ไม่ครบถ้วนทุกอย่างนั้น อาหารทางกายนั้น ถ้าป้อนน้อย เด็ก ร่างกายจะผอมโซ อันนี้ดูไม่ยาก แต่ถ้าส่วนที่ดูยากนั้นคืออาหารทางอารมณ์ ทางสมอง ทางความคิดและจิตใจ อาหารทางอารมณ์นั้นมีทั้งการปลอบโยน การทำให้ผ่อนคลาย การทำให้ร่าเริงเบิกบานใจ มีเครื่องเล่นให้เล่น เพื่อที่ให้อารมณ์ดี ไม่เป็นคนอารมณ์ อารมณ์ร้อน เจ้าอารมณ์ ไม่แร้นแค้นทางอารมณ์ ส่วนอาหารทางสมองนั้น พ่อแม่จะต้องคอยแนะนำพร่ำสอนว่านั่นอะไร นี่อะไร นั่นมีโทษอย่างไร นี่มีโทษอย่างไร อะไรที่ไม่ดี อะไรที่ดี รวมไปถึงส่งลูกให้ได้รับการศึกษาที่สูงที่สุด บังคับแนะนำลูกให้รู้จักทำการบ้าน ให้ขยันอ่านหนังสือ เพื่อให้เป็นข้อมูลทางสมอง ส่วนอาหารทางความคิดนั้น ข้อนี้เป็นอาหารแบบเดียวกับสมองที่ได้รับจากการพร่ำสอน แนะนำจากการเล่าเรียน แต่ข้อนี้เป็นการแนะนำให้เอาสิ่งที่มีอยู่ในสมองนั้นมาพัฒนา ส่งเสริมความคิดให้เกิดความคิดใหม่ เพราะความสำคัญของความคิดนี้เอง ตามหน่วยงานราชการหรือเอกชน บริษัทต่างๆ จึงมีการจัดการอบรมสัมมนา หรือการออกไปดูงานตามสถานที่ต่างๆ กันอยู่เป็นประจำ ก็เพื่อพัฒนาความคิดให้เกิดความคิดใหม่ มาพัฒนาองค์กรของตัวเอง สุดท้ายนี้ อาหารทางจิตใจ ข้อนี้มีความสำคัญมาก เพราะเป็นการป้อนอาหารเข้าไปให้ถึงแก่นแท้ของความเป็นคนเลยทีเดียว นั่นคือต้องแนะนำให้เด็กรู้ว่าอะไรคือบุญ คือบาป คือความดี คือความชั่ว นำพาให้เขาได้ทำบุญ นำพารักษาศีล ไหว้พระ สวดมนต์ นำพานั่งสมาธิ สิ่งเหล่านี้คือการปรับฐานภายในของมนุษย์ให้สมบูรณ์ เมื่อภายในสมบูรณ์แล้ว ก็จะล้นออกมาภายนอก ทำให้เด็กมีพฤติกรรมที่ดีว่านอนสอนง่าย เชื่อฟังพ่อแม่ เมื่อเด็กถูกเลี้ยงและอบรมมาดี ก็จะกลายเป็นอภิชาตบุตร คือบุตรที่เกิดมาดี สามารถเป็นที่พึ่งของพ่อแม่ได้ในวัยชรา ฉุดพ่อแม่ขึ้นจากอบายมุขได้ นำพาสู่สวรรค์ได้ ถ้าพ่อแม่ผู้ใดได้ชุบเลี้ยงบุตรธิดามาดี ตามที่แสดงมานี้ ก็ถือว่าเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตของครอบครัวนั้นแล้ว ซึ่งจะมีแต่ความสงบสุขร่มเย็นตราบนานเท่านาน การชุบเลี้ยงบุตรธิดาให้ดี จึงเป็นมงคลแก่ชีวิตดังแสดงมานี้ ในท้ายที่สุดแห่งธรรมเทศนานี้ อาตมาภาพจะได้แสดงมาในเรื่องมงคลชีวิต ตอนว่าด้วยการเลี้ยงบุตรธิดาดีเป็นมงคลได้ครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว จึงขอยุติพระธรรมเทศนาลงเพียงเท่านี้ ในท้ายที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย พร้อมด้วยอำนาจบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญแล้วในวันนี้ จงมารวมกันเป็นตบะ เป็นเดชะ เป็นพลวะปัจจัย ดลบันดาลให้ท่านทั้งหลาย จงประสบแต่ความสุขความเจริญ มั่งคั่งด้วยทรัพย์สมบัติมากมาย เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ มีอายุยืนนาน มีผิวพรรณผ่องใส มีจิตใจเป็นสุข มีพละกำลังที่แข็งแรงและสมบูรณ์ด้วยลาภ ยศ สรรเสริญ สุข ตลอดไปด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ
แสดงพระธรรมเทศนา มาก็พอสมควรแก่กาลเวลาแล้ว ขอยุติพระธรรมเทศนาลงไว้เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
เอา ไปเอาเร็วไปทำ เห็นเลย มาทำ
อืม
อะไรต่อพี่
ยะถาสัพพี
ร้อย
โยมแม่ไปเอาน้ำมาขวด
จ้ะอ๋อ
อ๋อให้พรเนาะ
อ่าให้พร
พรยะยะถาสัพพี
แก้ว
กินน้ำก่อนก็ได้
เอาเอามาแก้วเดียว
เอาน้ำมาขวดไปโยม
คอแห้งเหรอครับ เทศไม่ค่อย
กลัวไม่ได้ยินกันไง ใช่เนาะเดี๋ยวทาง Facebook เขาจะไม่ได้ยินใช่ไหม
ได้ยินอยู่ชัดอยู่
<laughs> มีคนดูกี่คนครับ
ปิดเลยก็ได้ไม่มี
ไม่รู้ มี